สวัสดีค่ะ วันนี้มา ตัดไหม ครบ 14 วัน ชั้นตาอ่อนแรงแล้วก็แก้จมูกค่ะ ปัญหาเดิมคือ ชั้นตาตกค่ะ แล้วก็มันไม่เป็นชั้น เคยทำมาแล้วประมาณ 10 กว่าปีแล้วมันเริ่มเบี้ยวอะค่ะ ก็เลย เห็นแล้วก็เห็นใน เว็บไซต์แล้วก็น้องสาวแนะนำมาก็เลย มาทำที่นี่ เพราะว่าเห็นรีวิว หลายรีวิวแล้วก็เพื่อนน้องสาวหลายๆคนมาทำที่นี่แล้วก็ออกชั้นตาออกมาสวยมากเลยก็เลยเลือกที่นี่ค่ะ ทุกคนบอกว่าชั้นตาสวยมากแล้วก็ดูหน้าหวานไปเลยแล้วก็เริ่มเป็นธรรมชาติ ที่นี่บริการดีมากพนักงานแล้วก็คุณหมอทุกคนใจดีแล้วก็บริการดีมากเลยค่ะเอาใจใส่ ก็ถ้าใครสนใจที่จะทำตานะคะก็เข้ามาปรึกษาที่นี่ได้แล้วก็ พนักงานแล้วก็คุณหมอให้คำปรึกษาดีมากค่ะแล้วก็ดูแลดีมาก